สวัสดีครับ Sticker install and paint นะฮะ sticker แปะ sticker body นะฮะกับตัว รถรุ่นล่าสุดนะฮะ Stier นะฮะ item 18660 นะครับ รถเก๋งสไตล์ไซเบอร์นะฮะ โอเค ตัวนี้เหมือนว่าจะแปะ sticker ได้เลยไม่ต้องทำสีนะ จากที่ผมดูมานะฮะ ส่วนใครอยากดูตอนตัวรถ review unbox นี่สามารถดูได้ที่ท้ายคลิปนะฮะเดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะฮะ อันนี้ก็ไม่มีจริงๆนะ ไม่มีทำสีเลย แปะ sticker อย่างเดียว นะครับ ไม่ยากไม่ยาก โอเค เริ่มกันเลยเนาะ อ่ะ อันดับแรกนะครับ ตัวด้านหน้าตรงนี้นะฮะ กดเข้าไป โอเค อ่ะ ตัวนี้ใส่ยังไง ตัวนี้ ให้ตัวด้านยื่นยื่นยื่นเนี่ยมันอยู่ใต้ตรงรูตรงนี้นะฮะ รูตรงนี้นะ โอเค กด เรียบร้อย นี่นะ อ่ะ แปะ sticker แปะอย่างไรบ้างนะครับ ก็อันดับแรกนะฮะ ตัวคำว่า Stier ตัวเบอร์ 11 นะฮะ รู้สึกจะแปะตรงนี้นะ โอเค เตียงนิดหน่อย ตัวสี sticker ค่อนข้างจะเนียนไปกับตัว body นะฮะ ความกว้างก็พอดีกับตัวด้านหน้าตรงนี้นะครับ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องจะแปะเลยแปะ นั่นนู่นนี่เนาะ โอเค ตาทามิยาติดระหว่างตัว E กับตัว T นะครับ มันจะค่อนข้าง ตรงกลางเป๊ะนะฮะ อันนี้มันจะไม่มีตายตัวเนาะ เราก็พยายามเลื่อนให้มันตรงกลางที่สุดละกัน นี่ก็กลางสุดละ เอียงนิดหน่อย ช่างมันนะฮะ โอเค ต่อมา เบอร์2 เบอร์2แปะยังไง เบอร์2มีไกด์อยู่นะ ไม่ต้องห่วง ก็คือตัวด้านมุมตรงนี้เห็นปะ นี่นะ เอาตัว sticker เนี่ย ตูด sticker แปะไปตรงนี้นะ แล้วก็ปาดลงมาได้เลยนะครับ พอดีไหม เหมือนจะไม่พอดีนะ อ๋อ ผมเอียงไปนิดนึงนะ มุมตรงนี้มันต้องพอดีกันนะครับ มันจะต้องพอดีกัน เอาไงดี ค่อยๆดึงออกแล้วกัน ไม่น่ามีปัญหาเท่าไหร่ โอเค ตรงนี้ต้องคิดมุมให้เป๊ะเนี่ย ตูดท้ายเนี่ย ค่อยๆปาดไป เพราะถ้า ไม่อย่างนั้นเนี่ย ตัวขอบเนี่ย ขอบตูดเนี่ยจะเลยนะฮะ โอเค พอดีละ เรียบร้อย โอเค ชิ้นที่2นะครับ อันนี้ต้องให้ชิดขอบพอดีเลยนะ ห้ามเอียง โอเคครับ ต่อมา อันนี้จะเป็นเบอร์14 14แปะตรงไหน 14 ก็จะเริ่มจาก ตัวหัวมุมของ กระจกด้านนี้นะครับ นี่นะ โอเค อีกอันนึงเบอร์18นะครับ เหมือน sticker มีปัญหา มันดึงแล้วมันไม่ไปต่อ โอเค ตัวขอบกาวไม่ตัดกันดีนะ ตัวนี้จะอยู่ตรงนี้ มุมเดิมหัวมุมด้านตรงนี้นะแล้วค่อยๆปาดไป อ่ะเรียบร้อย ต่อมา ตัว เบอร์ไหนดี เบอร์9เบอร์10เบอร์9เบอร์10จะแปะที่ส่วนหน้ากระจก อันนี้จะเป็นเบอร์9นะฮะแต่ว่าก่อนติดเบอร์9จะเป็นเบอร์5เบอร์5อยู่ตรงนี้ นี่นะ เบอร์5แปะตรงไหนเบอร์5จะแปะด้านล่างตรงนี้บริเวณส่วน ที่เปิดรถ เบอร์16 16แปะตรงไหน16จะแปะตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ โอเค ต่อมา อันนี้ sticker ไม่ได้ต่อเนื่องเพราะว่าตรงนี้มันไม่ลงสนิท นะมันเอียงเข้าในไปหน่อยแต่ช่างมัน โอเคต่อมานะครับเบอร์10เบอร์10แปะตรงไหนเบอร์10ก็จะ เป็นเส้นเหลี่ยมๆแปะบริเวณส่วนต้นด้านตรงนี้นะฮะ แล้วก็ลากยาวไปเลยนะฮะ เหมือนมันจะมีการทับซ้อนเล็กน้อยเพราะว่าตัวที่ให้มาเนี่ย มันค่อนข้างจะยาวมากนะ เนี่ย มันทับซ้อนจริงๆนะ เนี่ยเส้นเนี้ยยาวมาก ยาวจนมันไปทับส่วนด้านตรงนี้เลย โอเค อ่ะ sticker ดูน้อยชิ้นนะ แต่ก็ดูเยอะ งั้นแสดงว่าถ้าจะให้มันยาวแบบ ไม่ต้องดึงเข้าดึงออกบ่อย ให้เราเน้นจากจุดด้านในก่อนเลย จุดนี้นะ แล้วก็ แปะยาวไปเลย มันจะพอดีกว่า เห็นปะ โอเค ต่อมา ตรงคำว่าสเตอร์ ตัวนี้มี mark อยู่แล้วก็คือส่วนด้านยื่น นี่เลย เรียบร้อย ตัววัวน่าจะมี mark มันอยู่ วิธีดู mark ก็คือส่วนที่เป็นโค้งบนส่วนยื่นสุดนะ น่าจะพอดีกัน เห็นปะ เรียบร้อย เอ๊ะ ถ้าสเตอร์ทำสีดำจะดุไหมวะ ดุแหละ ต่อมานะครับ กระจก เตอร์นะฮะ ติดเอียงไม่ได้ เหมือนว่าต้องให้ปาดตรงกลางก่อน ตัวนี้ค่อนข้างติดยากพอสมควรนะครับ โอเค ผมว่าพอดีละ ติดตรงกลางแล้วค่อยปาดซ้ายปาดขวา อาจจะมีเอียงนิดหน่อยนะ ทำใจนะ เพราะว่ามันมีร่องตรงนี้ด้วย เนี่ย ร่อง body เอียงนิดนึงเนาะ ช่างมัน โอเค อันนี้ตาทามิยาติดตรงกลางเลย โดยรวมการติด sticker กระจกค่อนข้างยาก แต่ก็ไม่ยากเกินไป นะ คิดว่า โอเค ชิ้น ยังเหลือหน้าไฟไฟหน้าอีก โอเค มีเห็นขอบเล็กน้อย แต่ว่าถ้ามองผ่านๆก็ ปล่อยวางได้ ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้น ไฟ เบอร์ 17มีรูปวัวก็แลมโบกินี่เลยเนาะ ชิ้นสุดท้ายเบอร์ 16 นะครับ โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ก็สวยงาม ระดับหนึ่งนะฮะ การแต่งก็น่าจะลง standard real car ได้ แต่จะไปลง B-Max น่าจะมีข้อจำกัดด้านใส่ ตัวกันชนด้านหน้านะครับ เพราะมันยื่นกับ ตัวโครงนะครับ ใครที่อยากได้สเตอร์นะหาไม่ยากนะรถเพิ่งออกนะครับ นึกร้านไหนไม่ on นึกร้านไวรัส mini4wd ได้นะฮะ มีลิงก์เพจใต้คลิปตรงช่องคำอธิบายนะครับ เข้าไปเลือกชมเลือกช็อปได้เลยนะฮะ คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะครับ ชอบถูกใจกดติดตามนะฮะ สนับสนุนการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้ ส่วนใครที่อยากดูตอนประกอบรถเป็นคันสามารถดูได้ที่ลิงก์ท้ายคลิปนะฮะ จะมี unbox ของเราอยู่นะฮะ โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ